ฟรีมาก นัดเพื่อนตีแบดตอนเย็น ทุกคนสามารถไปเวลาไหนก็ได้
แต่งานประจำนี่คือชัดเจนระวังแผนได้เลยสามารถทำ second job เล่นพง
อันนี้คือเจ้านายรู้แล้วนะ
เท่านั้น
<laughs> สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะณัฐพรนาวีเสถียรนะคะ เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
มาร์ทครับชัยรักษ์สิทธิโสพลนะครับปัจจุบันเป็นพนักงานออฟฟิศครับ การเป็นพนักงานประจำมีเวลาเข้าออกที่ชัดเจนเนี่ยแค่นี้มาร์ทก็ได้เปรียบแล้วครับ
ทำไมได้เปรียบยังไง
8:30 5:30หลังจาก8:30
ฮะ
5:30มันก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นที่มาร์ทอยากจะทำเช่นไปฟิตเนสว่ายน้ำพาสาวไปกินข้าวพาคุณแม่ไปทำบุญมาสามารถทำ
ค่ะ ค่ะ
second job ทำ job ที่3 job ที่4ได้เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้มาร์ทเล่นพง
อันนี้คือเจ้านายรู้แล้วนะ
เท่านั้น
คำว่าฟรีแลนซ์อะมันค่อนข้างกว้าง มันกว้างมาก คือจริงๆแล้วอะเป็นฟรีแลนซ์อะทำงาน8โมงเลิกเที่ยงก็ได้
เป็นฟรีแลนซ์วันนี้ไม่ไปทำงานไม่
ก็ไม่เป็นไร
ได้เงิน
เพราะว่าไอ้วันที่ทำไปก่อนหน้านั้นอะเราได้ค่าแรงที่เกินกว่าคนที่ทำงานประจำได้ไปแล้ว
แต่งานประจำมันมีสวัสดิการนะมาเจ็บป่วยมาไม่ต้องเสียเงินสักบาท
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราก็มีเงินสามารถไปซื้อประกันได้ต่างๆ ถ้าสมมุติว่ามีแฟนช่วงเวลาที่จะไปเที่ยวหรือว่าไปเดทกับแฟนนะคะ ก็คือช่วงเวลาที่เราว่าง เพราะคนที่จะมาเป็นแฟนเราต้องเข้าใจว่าเราทำงานแบบนี้ เราว่างตอนไหน เรามีเวลาตอนไหน เขาก็ต้อง support ในช่วงที่เราสามารถไปกับเขาได้
เช้ามาสามารถขับรถไปส่งแฟนก่อนได้เย็นมาสามารถขับรถไปรับแฟนได้มาสามารถพาแฟนไปกินข้าวดูหนังนัดเวลาได้ทันทีเลยชัดเจน
สำหรับการดูแลสุขภาพนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์มาก เพราะว่าเราสามารถที่จะ วางแผนการ เข้าฟิตเนสหรือว่าการออกกำลังกายให้กับตัวเองได้อย่างแบบฟรีมาก นัดเพื่อนตีแบดตอนเย็น ทุกคนสามารถไปเวลาไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงสายช่วงเที่ยงหรือว่าช่วงเย็นกลางคืนก็ได้ เพราะว่าฟิตเนสก็บางที่ก็เปิด 24 ชั่วโมง ไปได้ตลอด
คือตอนเย็นเนี่ยพอเล่นเสร็จปุ๊บเราไม่ต้องรีบร้อนทำอะไรต่อเล่นเสร็จพักผ่อนรีแลกซ์สุขภาพก็ต้องดีกว่า
คุณ
ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนไปเล่นมีเวลาเล่น1ชั่วโมงตอนกลางวันไปเล่นกลางวันแต่งานประจำนี่คือชัดเจนระวังแผนได้เลยจะตื่นตี 4เล่นก่อน2ชั่วโมงเราไป 6โมงก็ออกจากบ้านก็ได้หรือจะเล่นตอน6โมง
<laughs>
ถึง2ทุ่มก็ได้
ถามหน่อย รู้จักอันนี้ปะโรคหมอนรองกระดูกอะ
อ๋อเคยได้ยินอยู่เคยได้ยินอยู่
จะเป็นยัง
ยังเพราะว่าเดี๋ยวนี้เก้าอี้เทคโนโลยีมันดีไม่เป็นหรอก
ได้เหรอ
ใช่แต่ถ้าวันไหนไม่มีเงินเนี่ยเป็นไหมโรคซึมเศร้าอะ
เฮ้ย มันจะไม่มีวันนั้นสิ หรือว่าบางทีมันก็อาจจะมีแบบบ้าง <laughs> ก็หลังจากที่ได้ไปลองแบบเข้าออฟฟิศ <laughs> ทำงานเป็นเวลาออกงานเป็นเวลากินข้าวเป็นเวลานะสามารถ manage ชีวิตตัวเองได้แบบชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีเวลาที่ค่อนข้างชัดเจนเลิกงานแล้วจะไปทำอะไรถ้าถามจริงๆแล้วว่าจะให้ไปแบบเปลี่ยนชีวิตไปสมัครงานแล้วก็ทำงานออฟฟิศเป็นพนักงานประจำไหมอันเนี้ย ก็ยังขอตอบว่าไม่เพราะมันไม่ได้จริงๆอ่ะ
โอเคครับสำหรับมาจากที่ได้ลองไปเป็นฟรีแลนซ์มาแล้วนะครับมาก็ยอมรับว่าเป็นฟรีแลนซ์มันก็มีข้อดีครับมันไม่มีความจำเจอะครับเราอยากทำงานที่ไหนเราก็สามารถเปลี่ยนสถานที่ทำงานได้ตลอดเวลามีความรู้สึกว่ามีความท้าทายใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าถามมาร์ทว่าถ้ามาร์ทมีความสุขจริงๆรู้สึกสบายใจจริงๆมาร์ทก็ยังเลือกงานประจำครับ เพราะว่าความงานประจำเนี่ยวันนี้มาร์ทเหนื่อยมาร์ทเบื่อมาร์ทอยากพักมาร์ทก็พักแต่มาร์ทก็ยังมีความมั่นคงอยู่ ก็ขอบคุณมากครับที่วันนี้ได้มาลองแชร์ไลฟ์สไตล์กัน
อย่างที่บอกค่ะว่าใครที่แบบชอบหรือว่าอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนอยากจะทำงานประจำหรืออยากจะทำฟรีแลนซ์ มีความสุขกับการทำงานแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยค่ะ